เขาไปอยู่ไสนะ สบายดีพี่น้อง อยู่นำผัวนำเมีย
แต่ของผัว
โดย อันถามใหม่ อันเว้าใหม่แม่เฒ่า มีจักคนลูกทั้งหมดนะ
เจ็ดคนยัง
ยังเจ็ดคน เสียผู้หนึ่ง ลูกหลอด น้องสาวออนบ่ เป็นเอื้อย
บ้านเจ้าเอ้ย รู้
เอื้อยหล่า
แม่ก็อีออน
โดย
กินนมกินยาชุดไปเลย
แต่ว่าทั้งหมดนะ
เจ็ด
เจ็ดคนเนาะ เสียผู้หนึ่ง ใหญ่แล้วจั่งได้เสียนะ
รู้นะ
เออ รู้
3 เดือน
เออ รู้ พี่น้อง คันเว้ากับภาษาไทยก็แท้งเนาะ แท้ง ลูก รู้ พี่น้อง รู้ ลูก นึกว่าเห็นหน้าแล้วยังบ่ได้เห็นเนาะ 3 เดือน 3 เดือน 3 เดือน พี่น้อง ได้เจ็ดคนเนาะ ลูกเพิ่น ทั้งหมดเจ็ดคนเนาะ เพราะว่าอันนั้นน่ะ รู้เด้
บักเบย บักคุณ อีออน อีอิน
สาวจอย อันบ่าวใบ บ่าวใบ แม่น เขาเจ้าก็บ่ได้มาเลยบ่
มา
เออ มาอยู่บ่
เทื่อสองเทื่อ
ของไผก็มีครอบครัวแล้วก็อยู่ไกลกันเนาะ อยู่ไกลกันเด้ ผู้หนึ่งก็อยู่ในปากซองนี่แต่ว่า เขาเจ้าขายของอยู่ในปากซองนี่บ่
ให้
เออ นากาลาหนองไฮ เอ้า คือบ่ได้แม่นว่าขายในปากซองบ่เฮ้ย
เขาก็มาขาย เขาอยู่นากาลา
เออ เขาเจ้าอยู่นากาลา แต่ว่าเขามาขายของในปากซอง หนองไฮเฮ้ย อยู่กับหนองไฮเนาะ แต่เขามาขายของในปากซองเนาะ
หาเครื่องขาย
เออ หารับเครื่องขาย
มาเขามาซื้อเอาขายต่อ
เออ ไปรับซื้อแล้วก็ขายต่อพี่น้อง อันนั้นนะ ผู้ชายบ่นะ ลูกไผ่บ่
ไผ่
เออ
เขาลูกสองคน
เออ เพิ่นมีลูกสองคน บ่คิดอยากเอาหลานมาอยู่นำบ่ เขาบ่มา เออ ใหญ่แล้วบ่แม่เฒ่า
เพิ่นบอกนะ
สอนบ่าวพี่น้อง สอนบ่าวก็ประมาณ 14 15 16 ปี เขาเอิ้นสอนบ่าว กำลังเป็นบ่าวน้อยนั่นนะพี่น้อง บ้านเฮาเอิ้นสอนบ่าว
เตี้ย
อิหยังแม่เฒ่า
ลูกมันเตี้ย
ลูกน่ะเตี้ย <laughs>
เนี่ยบอก
พ่อน่ะสูงบ่
สูงขาว
เออ อ้ายสาวจ่อยน่ะสูงขาวพี่น้อง คือว่าแล้วสาวจ่อยเลาก็สูงเนาะ บัดลูกผัดเตี้ย <laughs> ลูกผัดเตี้ยว่าซั่น หลานผัดเตี้ย
มันยังบ่เตี้ยเบิด
หยังนะ ผู้หญิงก็เตี้ย บ่คือพ่อเลย
บ่อยาก สูงธรรมดา
โดย ผู้ชายบ่เป็นกกหมู่นะแม่เฒ่า เออ ลูกชายเป็นกกหมู่
ไทย
อิหยังนะ ชื่อแนวใดนะ
ทา
ทา เออ บ่าวทา แล้วก็สาวไทย คันสาวไทยนี่เห็นตลอดพี่น้อง เพิ่นขึ้นมาตลอด เพราะว่าอยู่บ่ได้ไกลเนาะ
ใกล้
อยู่ใกล้ๆนี่
มาข้าวโมงมา
โดย อันนั้นมันไกล อยู่นากะลา
คนก็อยู่นากะลาห่างไกล
ยังแม่เฒ่า
คุณ ก็เป็น
เฮงไกล
นากะเลิง
นากะเลิงอยู่ใช่บ่นี่
เออ เฮ้ย
อันนั้นเฮงไกลบ่ มีชาวอินเนาะ ชาวอิน ชาวออนก็ไกลแล้ว ชาวออนก็พู้น
อ๋อ ห่างไกลไป
เออ <laughs> ภาคที่โน่นไกลกว่าหมู่บ่จัก ลูกสาวลอยเพิ่นนี่ แต่ว่าเที่ยวมาตลอด แต่ว่าขี่รถ 2-3 ชั่วโมงจึงสิฮอดบ้าน ฮอดบ้านบ่าวนั่นนะพี่น้อง
เคยสู่อ่ะ
เออ
มาอยู่นะ
โอ้ย
เคยสู่
มาอยู่พี้บ่
แม่น
เออ
เคยสู่
มาอยู่พี้ก็หาซื้อนาให้เขาเฮ็ดแหละ
นาก็ไม่หักภาษา
คือบ่ซาวซะ
ไม่ได้สั่ง
บ่มีแนวซาว
ไทยก็มี
มีเงินแล้วก็จ้างให้รถใหญ่เขาแล้วมาดูดเป็นไฮ่นาโลด ของสาวจ่อยเพิ่นก็มีรายได้ก็จ้างรถใหญ่เขามา
เดือนละ
มาจั่นซาวให้เลย มันจั่งได้เฮ็ดเนาะ นาน่ะอยู่บ้านใดแม่เฒ่า บ้านห้วยม่วง เพิ่นมีนาเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าเป็นป่า บ่มีกำลัง บ่มีแฮงไปซาว
2 เฮกตาร์ครึ่ง
2 เฮกตาร์ครึ่ง หลายอยู่เฮ้ย 2 เฮกตาร์ครึ่ง ข้อยละบ่จัก
หลายคันไฮ่นา มันนี่ไฮ่นาเนาะสาว
ก็เฮาเว้ารวมเลยว่าเป็นไฮ่นานี่ ซ้ำหม่องเฮาเอาควายเข้าไปปล่อยนี่
นาอีพ่อเด้
2 เฮกตาร์ครึ่งบ่
2 เฮกตาร์จุด 2
เออ อันนี้อันก็แม่เฒ่าหลายกว่าเนาะ อันนี้ครึ่ง
นาอีพ่อสุดเสียงตา
หลายพี่น้อง นาแม่เฒ่าเพิ่นก็หลายเด้อ
บ้า
ตั้งแต่อยู่ป่า
2 เฮกตาร์ครึ่ง แต่ว่าภาษาไทยเฮาก็บ่ฮู้จักว่าเท่าใดเนาะ
ไทยสิเอิ้นเป็นอัน
เป็นไร่
ไร่ แต่ว่า 4 ไร่ต่อเฮกตาร์หนึ่ง
4 ไร่ต่อเฮกตาร์
ข้อยว่า
ป๊าด พี่น้อง อันนี้ของสาวจ่อยนี่ 10 ไร่พอดีพี่น้อง 2 เฮกตาร์ครึ่ง 10 ไร่ โอ้ บ่ได้น้อยเด้ 10 ไร่ เออ มี 10 ไร่เนาะแม่เฒ่าเนาะ
แล้วบ่อยาก
10 ไร่ โอ้ หลายเด้พี่น้องเอ้ย คัน 10 ไร่ แต่ว่าบ้านเฮาเขาสิเอิ้นเฮกตาร์พี่น้อง นาเพิ่นน่ะ 2 เฮกตาร์ครึ่ง คันอยู่ไทยน่ะประมาณ 10 ไร่ น้องสาวหล่าว่า ยังแม่เฒ่า
เสียประกันเงิน
เสียประกันภัยบ่ เออ เสียค่าที่ดิน เสียภาษี เสียภาษี เสียปีละเท่าใดแม่เฒ่า บ้านใดมาเก็บน่ะ บ้านห้วยม่วงบ่ เขาก็ฮู้บ่ว่าอยู่พี้ <laughs> โดย เพิ่นมีลูก มีนาพี่น้อง นาก็มี
ข้อยก็ว่ามื้อนี้แหละ ข้อยว่า 4 ไร่
เนาะ คันไผฮู้ก็คอมเมนต์มาบอกเลยพี่น้องเด้อ อัน 2 เฮกตาร์ครึ่งนี่มันจักไร่เนาะ น้องสาวหล่าก็เดาเอาซื่อๆนั่นนะ คันเขยหล่าน่ะบ่จักเลยเฮกตาร์นี่ จักเขาคูณแบบใด จักมันจักเม็ดเนาะ แต่ไร่หนึ่งนะ 1,000 เม็ดบ่ 1,000 คูณ 1,000 เม็ดบ่ ไร่หนึ่ง แต่เฮกตาร์หนึ่งจักมันจักเม็ด เฮาก็บ่จัก แต่ก็สิลาวๆนี่แหละพี่น้อง
มีแต่ปูนในสระเพิ่นก็นั่ง
แม่เฒ่าลาวควักนะ
หยัง
อ๋อ นั่นๆๆ
คือบ่ให้
ผู้ชายจักคนแม่เฒ่าลูกนะ
สี่บ่
มาแม่เฒ่า ฮะ
ตา คูณเบย ใบ
ใบ สี่ สาวจ่อยนี่อยู่ในโหมดผู้ชายหรือผู้หญิง
ผู้ชาย เออ เฒ่าไป
จัก แม่เฒ่าบ่จัก บ่จักเนาะ
นุ่งซิ่น
นุ่งซิ่น
บ่ น้องสาว
เออ ตะกี้นะนุ่งซิ่น
แต่น้อยๆ พุมันอยากเป็นผู้หญิงอะ เออ มันหากันใหญ่มา
ได้ 2 ปี
เออ พี่น้อง แต่ 2 ปี สาวจ่อยนะ นุ่งซิ่น
เออ แต่น้อยๆนะ
แต่น้อยเนาะ 2 ปีแต่ยังน้อย บ่ อันถือว่าเพิ่นอยากเป็นผู้หญิงแต่ยังน้อยเนาะ รวมแล้วผู้ชายนะสี่คนพี่น้อง ผู้หญิงนะไทย แล้วก็อิน แล้วก็ออนบ่ สามคน
ล้างแล้ว
ชายสี่หญิงสามเนาะ
พอ พอ
เจ็ดคนพี่น้อง
ผัวเมียเบิดก็
แต่ว่าส่วนหลายก็นี่แหละ อันผู้อยู่กับแม่เฒ่าก็สาวจ่อย แล้วก็สาวออน สาวอินก็อยู่ในบ้านนี่บ่ หรืออยู่กรุงเทพฯ
นากะเลิงพุ้น
อยู่ในบ้านนี่บ่ ในบ้าน บ้านนากะเลิงนี่
มาหาเงิน
มันนากะเลิงอยู่ไทยหรืออยู่ลาว
ลาว
ลาว อยู่
บ่เคยได้ยินจักเทื่อ
มันก็สิไกลติ จักมันอยู่แขวงหยัง
เมืองหยัง
เผลอๆก็อยู่แขวงอันเฮานี่แหละ แต่เฮาก็บ่จักเนาะ คือมีแต่ยูทูบเบอร์กายแซวๆ
จักกายเดียวเบิ่ง
อ้าว บ่เหลียวเบิ่งสิเหลียวไปไส
เกี่ยวกับสิเนาะ
กินข้าวกับหยังแม่เฒ่า
นี่
โดย
ลวกผัก
ลวกผัก กินเพื่อสุขภาพเนาะ ลวกผัก
ผักบุ้ง
แสดงว่าคันลูกเขยมาอยู่ก็สงสัยเขาสิพาเฮ็ดนาอยู่ดอก ต่อไปเขาก็สิไปเฮ็ดอยู่ดอกนา ปะไว้ก็เสียดายดินซื่อๆ มีอยู่เด้ คันเฮ็ดก็ห้วย คัน 2 เฮกตาร์ คันมันเป็นนาหมดนี่ โอ้ย ข้าวได้เป็น 100 สอบพู้นแหละเนาะ 2 เฮกตาร์ครึ่ง
2 เฮกตาร์ครึ่ง แต่ว่าจักไฮ่นามันสิหลายปานใด
สมมุติว่าเอาไฮ่นาหมดกว่าอีกแล้ว 100 เนาะ ราวๆ 100 สอบพู้นแหละ
มันก็บ่ได้น้อยเด้ ของอีพ่อน่ะป่าครึ่งหนึ่ง นาครึ่งหนึ่ง
โอ้ย อันนาบ่ครึ่งซ้ำกว่า มีแต่ขี้หินดาน โดยพู้นน่ะ
นาผักขวย
มีแต่หินดาน ไปเห็นลำละสองสามเทื่อนี่แหละ
ดำเนาะ
ยังแม่เฒ่า
มันดำ มันดำ
ดำขึ้นมาบ่ได้ดอก มันเป็นแผ่นเลยนะ
มันเป็นแผ่น
แผ่นใหญ่ๆ เลย
มันเป็นแผ่นคือซ้ำเฮือนนี่ มันก็เฮ็ดบ่ได้แล้ว
แต่ละหม่องแต่ละหม่อง
มันนอกจากว่าเขามาซื้ออันเอาหินไปเฮ็ดแนวอื่นนะคือ
คันดำ คันดำน่ะงามนะพ่อ
อ๋อ แต่ว่า
ดำ
ปีละ 50-60
ดำอยู่
ปีละ 50-60 บ่เฮ้ย
มันงาม
สบายดีแล้วแม่ลอย อันนี้จัก
สบายดีพี่น้อง
เขยหล่ามาบ่เคยไปเฮ็ดจักเทื่อ บ่เคยไปเฮ็ดจักเทื่อ นั่งลง นั่งลง
ก็เลยมาเล่นนำมันละสาวเนาะ บ่ได้มาแต่โดนนะ
นั่ง
ว้าว ยังอุ่มอิ่มอิ่ม
สบายดีป้าลุง ฝากกดติดตามช่องเขยหล่าแด่เด้อ เพราะว่า ฉะนั้นสบายดีป้าลุง ฝากกดติดตามช่องเขยหล่าแด่เด้อ เอ้า งง
มองเข้าไปเห็นของว่า เอ้า มีติหนังสีใส่ มันเป็นอะไรเด้
มันสูงขึ้น เอ้า ฝาปิดนะ
เออ เขาเอิ้นหยังแบบเนี้ย โซโครกบ่ โซโครกบ่
เจ้าเขาเอิ้นหยัง
อ่ะ หมอมีติหนังสี มันขึ้นบ่ได้เลย เราบ่ทันเห็นจักเทื่อ
แต่มื้อนี้สาวจ่อยบ่อยู่พี่น้อง เพิ่นไปธุระในเมืองเนาะ เพิ่นไปธุระในเมือง ไปแล้วพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้า สบายดี